ไม่ได้ใช้ปกติ ครับวันนี้เรามาดู Ranger ปิดท้ายนะครับของเย็นวันนี้นะ อันนี้เป็น Ranger เดิมๆเลยนะครับ 2002 นะครับ ก็ ล้อก็ พอสมควรอยู่ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็ อุด EGR นะฮะแล้วก็แฟลตกล่องนะครับวันนี้เจ้าของรถนั่งมาด้วยจะลองพาลองด้วย อันนี้ขับเรื่อยๆก่อน แตะแค่ 10% นะ รถขึ้นปื๊ดขึ้นไปเลยนะ อันนี้จูนเมื่อกี้ก่อนจูน 143 แรงม้านะครับ จูนแล้ว174หรือเท่าไหร่เนี่ยแหละประมาณ ขึ้นเร็วมาก นะครับ ไม่มีไฟโชว์อะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ว่า ลองยาวเลย ไม่มีควันนะฮะไม่มีผลกระทบกับเครื่องยนต์เลย อันนี้ขี่100เบามาก คันรัดเข็มขัดมันตุ้งตุ้ง <laughs> เสียง ขี่แบบคือรถพวกนี้ถ้าไม่ได้จูนเลยเนี่ยล้อมันจะหนัก แล้วก็ คือมันจะดึงแล้วจะทำให้กินน้ำมัน เพราะว่า ความเร็วมันเดินไม่ถึง ก็พอทำการปรับแล้วเนี่ยก็จะขี่ง่าย ก็คือขี่ปุ๊บ มันจะ0 ถึง 100มันจะง่ายมาก แล้วก็ถอนคันเร่งได้ไวนะครับ เพราะว่ามันถึงอัตราเร่งที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นรถเดิมๆ มีการอุด EGR นะครับ แล้วก็ปิดในโปรแกรมด้วย แล้วก็ ทำการจูนนะครับ เมื่อกี้จูน run แรกไม่ขึ้นนะครับFord Ranger นี่บางคันมันจูนมันไม่ขึ้นมันก็ไม่ขึ้นดื้อๆนะ run แรก ถ้าไม่มี dyno test มันก็จะปัญหาตรงนี้นะครับ มันก็จะทำให้จะต้องวิ่ง ลงขึ้นไปจูนอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่พอเรา test เนี่ย แรงม้าเดิม run แรกมัน 143 มันขึ้นมาแค่ 10 ม้าเองนะฮะมันขึ้นมา 160 มั้งครับ หรือ 165เนี่ยแหละนะครับ จำไม่ได้นะครับ แต่ว่าขึ้นมาแค่ 10 ม้า ประมาณนี้นะครับ ก็ทำการปรับ รอบ2นะครับทำการปรับรอบ2ก็ขึ้นมา 30 แรงนะครับ ก็คือถือว่า ใช้งานได้แล้ว แล้วก็ คันเร่งก็คือปรับ คันเร่งก็คือไม่ต้องใส่คันเร่งไฟฟ้าก็ได้นะครับ หรือจะใส่เพิ่มก็ได้ อันนี้ ปรับแบบระดับกลางๆ ให้ขี่ใช้งานได้ แล้วก็อัตราเร็วก็ นี่นะครับ ช่วงใช้งาน 2,000 รอบ เน้นช่วงนี้เลย เน้นแรงบิด 2,000 รอบขึ้นไป เพราะว่าย่านใช้งานมันก็ไม่เกินนี้หรอก 1,500 ไป 3,000 ไม่มีใครขี่ 3,000 ถึง 4,500 อยู่ตลอด ไม่มีทางนะฮะ นี่ย่านนี้เลย ใช้งานเนี่ย 1,500 แล้วก็ วิ่งขึ้นไป แล้วก็ ไต่ขึ้นไป 3,500 ประมาณนี้ อันนี้ใช้งานจริงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพาเข้ามอเตอร์เวย์เลยวันนี้ อันนี้เป็น Ranger เดิมๆเลยนะครับ วันนี้มีรถมาจูน มีโตโยต้านะครับโตโยต้าเข้ามาจูนเยอะมากวันนี้ รีโวนะครับ เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้รีโว 2.4 นะครับ ทำการอุด EGR แล้วก็จูนนะครับ2คันเลย2คันเหมือนกันเลย อีกคันหนึ่งเป็น Fortuner นะฮะป้ายแดงเหมือนกันนะครับ ก็ คันนี้ Ranger นะครับ ปิด วันนี้นะฮะ ก็คันนี้ก็ รายละเอียดเครื่องรถเดิมถือว่าไม่ได้แย่นะวัดแรงม้าบน dyno ที่ล้อเนี่ย รู้สึกสเปคเขาให้มาน่าจะ156มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะที่อันนั้นเขาจะจับจาก ถ้าล้อนะ156นะครับ แต่ว่าพอวัดจริงเนี่ยมันเหลือ140กว่าก็ประมาณนี้นะครับ แต่คือเราแรงม้าเดิมเราเอาเป็นเกณฑ์เฉยๆว่ารถคันนี้ไม่มีปัญหาอะไรก็คือว่าไม่ได้แย่ว่าง่ายไม่ได้แย่แล้วก็ปรับจูนขึ้นไปก็ต้อง ขึ้นไป30แรงนะครับมาตรฐานนะครับ แต่หลักๆผมจะเน้น torque ผมไม่ค่อยดูแรงม้าหรอกเพราะว่าผมจูนรถแข่ง อันนี้ก็ วันนี้พาเข้ามอเตอร์เวย์นะ ปกติเราจะลองใกล้ๆอู่นะครับรถลูกค้าเราไม่อยากมาขี่ ไม่เคยขี่ไกลเกินรัศมีอู่2 กิโลนะแล้วก็จะวนกลับนะครับ วันนี้เจ้าของรถได้พาวิ่งไกลได้เลยนะครับ ก็อันนี้ เป็นรถเดิมเลยนะครับรู้สึกว่าน่าจะเดิมสนิทเลยผมฟังจากเสียงแล้วก็ดูน่าจะท่อไม่ได้ทำด้วยนะครับ รุ่นนี้น้ำหนักรถก็น่าจะอยู่ประมาณตัน6นะ ตัน6นะครับบวกกับแรงม้ากับเครื่องเนี่ยที่มันมีอยู่มันก็อาจจะทำให้รถมันแรงอืดนิดนึงนะครับ2,200นะครับซึ่งถ้าเป็น D-Max มัน 2,500 Toyota 2,400นะครับ 2,500 3,000 ครับอันนี้ตัวเล็กไอ้ตัวใหญ่แต่เครื่องเล็กนะครับแต่ว่าถ้าไม่ทำการเหมือนกับอัปเกรดมาเลยเนี่ยมันก็จะอื้อๆนิดนึงนะครับ อันนี้คันเร่งไฟฟ้าไม่ต้องใส่เลยก็ เนี่ยแตะเบาเลยนะแตะ นี่ผมแตะประมาณสัก 10% ก็มาแล้วนะครับ 10% 15% มาแล้ว เดี๋ยวดูวิ่งในมอเตอร์เวย์ จริงๆอยากจะถ่าย ยาวๆงี้ให้ดูนะครับ แต่บางทีเรากลัวแบบ หิน <laughs> อะไรกระเด็น ก็เลยไม่ได้มีคลิปยาวๆให้ดูสักทีเลยนี่วันนี้ ก็ อัดคลิปยาวหน่อย ก็ไม่กล้าขับไปไกลนะ แค่2 โล อ๋อมันมีทางด้านนอกโอเคเดี๋ยวเราวิ่งด้านนอกนะครับด้านนอกจะไม่มีรถเลยโล่งๆเลย โอเคนะเป็นนอก นะครับ โหตืดขึ้นไวมาก แป๊บเดียวนะครับ ขึ้น120แบบ ง่ายๆเลยแล้วก็ มีติดรถหน้า ไหลๆเลยนะอันนี้คือถ้ามี cruise control ก็ล็อกได้เลยนะ ไหลยาวๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวให้คันนี้ไปก่อน วันนี้มีเอเวอเรสต์มาคันหนึ่ง รถ ลูกค้าเขาเอามาให้เช็คดูนะฮะเขาจะมาจูนนะฮะ โหรถคันนั้นมันผิดปกติมากคือผมเอาเอเวอเรสต์มันขับ4แต่ dyno test ทางเราเนี่ยมันเป็นขับ2แต่เรามี ตัววัด dyno test แบบเป็นอยู่ในรถนะครับ ตรงเลยนะครับค่าบวกลบจาก dyno test จริงเนี่ยแค่10แรงม้านะฮะเอาไปวัดดูปรากฏว่า มันแรงม้ามันน้อยมากจนแบบโอ้โห ขี่ได้ไงคือเกียร์3เนี่ยรถแรงไม่แรงดูเกียร์3ก็ได้ ถ้ามันเดินแบบ จนแบบตามองทันนี่แบบมันไม่ใช่แล้วเข็มวัดรอบต้องเดินแบบกวาดหน่อยแต่ถ้าเดินแบบ โอ้โหแบบค่อยๆตายอย่างนี้นะไม่ใช่แล้วนะอันนั้นแสดงว่ารถคันนั้นมีผิดปกตินะครับวัดน่าจะได้ประมาณ60แรงนะครับไม่ไปเลยนะครับเจ้าของรถก็เอ๊ะมันเป็นอะไรคือรถดูเดิมๆเลยนะ ดูเดิมๆเลย นี่เรากด ขึ้นไปนะครับ ขึ้น100แบบว่าง่ายมาก ไหลยาวๆเลย นี่ครับ ขี่อย่างนี้แบบ ลอยตัวไวมาก ไม่ต้องขยี้แบบรถเดิมนะถ้ารถเดิมอาจจะต้องขยี้หน่อยนี่ เมื่อกี้เราปล่อยแค่นี้แซงมาตามตูดทัน step นี้ก็ สอบถามได้เลยนะครับสอบถามได้เลยนะครับทางร้านก็ เปิดทุกวันนะแต่ว่าไม่เน้นรับรถเยอะนะเน้นจูนแบบ ขอเวลานะครับขอเวลาหน่อยนะเราไม่ชอบแบบว่ารถแบบ ทำไม่เยอะแล้วแบบงานไม่ละเอียดอะไรประมาณนี้นะ ก็ต้องขับลองต้อง test นะลองดูว่าเอ้ยมันไฟอะไรมีโชว์อะไรไหมก่อนจะส่งรถนะครับ นี่ไม่มีควันนะไม่มีเลยสักนิดหนึ่งนะฮะอันนี้เป็น stage 1ไม่มีควันเลยนะครับ ไม่มีควันนะครับเทอร์โบก็อัตรา boost ก็เท่าเดิมด้วยนะครับไม่มีผลกระทบอะไรนั้นนะครับ ขี่ลื่นๆ วันนี้พามาลอง อันนี้มันเลาะข้างมอเตอร์เวย์มานะฮะเลาะข้างมอเตอร์เวย์ยาวๆเลยนะครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับ คันเร่งก็กดไม่เยอะนะครับเนี่ยกดนิดเดียวรถก็มีอาการตอบสนองแล้วรุ่นเนี้ยถ้าเปลี่ยนเทอร์โบ ถ้าใส่เทอร์โบที่ใหญ่เมื่อไหร่ รถวิ่งไม่ได้เลยนะครับผมเห็นมาหลายคันแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับใส่เทอร์โบได้ที่ผมดูนะ เหมาะสมกับรถรุ่นนี้คือ F5V นะครับ F5V คือ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กนะครับไม่เล็กกว่าของเดิมแล้วก็ไม่ได้ใหญ่ไปมากจนโอเวอร์แล้วขี่ดีด้วยนะครับแต่ช่างที่ติดตั้งเทอร์โบเนี่ย ต้องมีเขาเรียกมีฝีมือหน่อยนะฮะแล้วก็ต้องเป็นงานใจเย็นนะครับเพราะว่าการปรับไอตัว step motor มันเนี่ยมันจะต้องให้ได้ center เลยนะครับถ้าไม่ได้ center แล้วมันจะเพี้ยนทันทีเลยนะถ้าปรับดีๆเนี่ยรถมันจะ คือขี่ดีมากนะครับ ขี่มาต้นมาปลายทั้งหมดเลยนะครับแต่ช่างที่ทำอ่ะต้องแบบว่าใจเย็นหน่อยแล้วก็คือองศาพวกนี้มันต้องได้นะครับแล้วก็ไม่ขัดด้วยนะครับ ทำไอตัวโครงตัวนี้มันผมว่ามันมีความละเอียดนะ อันนั้นผมเคยทำให้ลูกค้าคือวิ่งแบบ เหมือนรถเดิมเนี้ยแต่กดแล้วชุดแรงนะครับ หัวฉีดเดิมไม่ต้องทำแรงนั้นนะฮะ ก็แฟดกล่องแล้วก็เนี่ย ทำเทอร์โบก็วิ่งได้นะครับแต่ถ้าใส่เทอร์โบ 3,000 ผมบอกได้เลย เละเลยนะวิ่งไม่ได้นะครับวิ่งไม่ได้ คิดง่ายๆว่าเครื่องมัน 2,200 เทอร์โบ 3,000 ซีซีมันมากกว่า มันปั่นไม่ไหวนะครับแค่ใส่เทอร์โบ 2,500 บางรุ่นเนี่ยก็จะแย่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเลือกเทอร์โบให้เหมาะสมนะ Ford Ranger นี่เห็นมาหลายคันแล้วนะครับใส่เทอร์โบแล้วมัน คือมันหลงทางว่าง่ายหลงทางคือไม่ได้ดีกว่าเดิมว่าง่ายนะครับแต่พอเวลา ปรับกลับมาใส่เทอร์โบกลับมาเดิมแล้วจูนกลับวิ่งดีกว่าเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยวิ่งดีกว่านะครับ อันนี้คลิปนี้ยาวเลยก็ อันนี้เลาะมาเนี่ยจะวนกลับไปร้านทีนะฮะอันนี้เป็น ทางด่วนนะครับ ก็จะวนกลับเข้าร้านอีกทีนึง นี่นะครับก็ ไม่มีไฟโชว์อะไรงั้นนะ วิ่งปกตินะครับ ใช้งานได้ยาวเลยคันนี้วิ่งมา130,000แล้วนะครับ อุด EGR นะครับถ้าจะคิดอุด EGR แล้วเนี่ย ถ้าคิดจะอุดอยู่แล้วนะฮะผมแนะนำให้อุดตั้งแต่ป้ายแดงไปเลยนะครับเพราะว่า มันก็จะได้ ไม่สกปรกในท่อ ID นะฮะเพราะว่าถ้าเรามาอุดหลังแสนโล ไอ้แสนโลที่ผ่านมามันตันเข้าไปแล้ว <laughs> มันก็อุดไปแล้วก็เหมือนกับว่า มันก็ช่วยไม่ให้เข้ามาเพิ่มแต่ว่าไอ้สิ่งที่เกาะไปแล้วก็เอาออกไม่ได้อยู่แล้วนะต้องถอดท่อไอดีมาล้างเพราะนั้นถ้าใครคิดจะอุดก็ทำมันตั้งแต่ป้ายแดงไปเลยนะครับ แต่ถ้า จะไม่อุดนะครับจะให้มันเป็นระบบเดิมนะครับก็ต้องล้างท่อไอดีนิดนึงนะครับ เพราะว่า EGR เนี่ย มันเอาไอตัวเผาไหม้อะของท่อเสียเหมือนเอาท่อเสียต่อเข้าท่อไอดีอีกรอบหนึ่งนะครับมันก็เลยทำให้ สกปรกแล้วก็ไป drop กำลังเครื่องยนต์ด้วยนะครับ อันนี้ก็ เป็นความรู้นะก็ถ้าใครจะอุด EGR นะป้ายแดงผมแนะนำให้ทำให้จบไปเลยนะครับอย่าไปอุดตอน130,000เงี้ยนะตอนนี้คือมันก็เข้าไปแล้วแหละก็คือว่าแค่ไม่เข้าเพิ่มนะฮะแค่ไม่เข้าเพิ่มนะครับ
มี 13,000
เฮ้ย13,000อ่ะ
13,000
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยว13,000มองผิดนะครับไม่130,000นะครับโอเค 13,000 กิโลนิดเดียวนะครับ ดูตัวเลข1 2 3 13,000นะครับ โอ้มีหน้ารถยังใหม่ก็ว่าเอ๊ะมัน130,000ทำไมรถใหม่อ่ะโอเคคันนี้วิ่ง13,000นะไม่130,000เอาโอเคก็ ถ้าแบบเนี้ยยังไม่มีอะไรตันนะครับมันยังเข้าไม่เยอะแต่ถ้าแสนแล้วเนี่ยโอ้โหครับดูไม่เจอเหมือนกันนะฮะ อันนี้พามา ลองโอ้โหหนึ่งรอบเลยนะรถติด โอ้โหชูดเลย สั่งได้ดังใจ เวลารถที่มันแซงแบบว่ามันมีกำลังนั้นเราก็จะเวลาแซง มันก็มั่นใจเลยนะ ทำรถไม่ใช่ว่าเอาไป แข่งกับใครนะแต่ว่าบางทีมันก็เนี่ยอย่างเงี้ยบางทีตอนแซงมันก็ ทำให้เรามั่นใจบางทีแซงแล้วไปคาครึ่งคันเนี่ยถ้าขับเลนเดียวไปทางอีสานอะไรเงี้ยนะโห น่ากลัวนะครับผมเคยแล้ว มันไปคาอยู่ครึ่งลำเนี้ยมันไม่พ้นนะ มันก็อันตราย รุ่นนี้ผมก็เคยใช้นะครับ ตัวนี้ผมซื้อป้ายแดงมาตั้งแต่สมัยปี59นะถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวนี้เลย2ประตูเอ้ย4ประตู MC 840,000มั้งครับตอนนั้นซื้อมาวิจัยพวกกล่องพวกอะไรเงี้ยทำไฟล์จูน ตั้งแต่เปิดสอนแรกๆนะ อันนี้กลับมาทางร้านนะครับอาจจะถึงร้านแล้วร้านก็อยู่ข้างหน้าอีกไม่กี่โลนะครับ ขับลื่นๆเลยครับสบายๆ สเต็ปนี้ไม่เสียรถนะครับ นี่แซงก็แตะเบาๆก็ปิวแล้วอันนี้ นี่ผมเหยียบประมาณสักประเมินคันเร่ง 20% นะ ไปปิวเลยนะ ล้อโตๆอย่างนี้ ขี่ไม่หงุดหงิดนะฮะ โอเควันนี้เราเทสมา รอบวงกลมเลยนะครับ ถ้าขับ ลอยตัวก็ ถ้ามี cruise control ก็ล็อกได้เลยนะครับ นี่ช่วง100เนี่ยอังคันเร่งเบาๆนะ รถก็จะไหลไปนะครับ อังคันเร่งเบาแตะคันเร่งนิดเดียวนะวางเท้าไว้ 5% อะไรเงี้ย onboard ขึ้นอยู่ 15.6 กิโลลิตรนะครับ 18 กิโลลิตรแถวๆนี้แตะคันเร่งวางเท้าไว้สัก นิดเดียวแค่มันพอประคองไปได้นะถ้ามี cruise control ก็ล็อกได้เลยนี่อันนี้มีนะครับ ล็อก 99 นี่ผมล็อกไปแล้วนะครับระบบใช้งานได้เหมือนเดิม นี่ล็อกความเร็ว ตัวนี้เคยขับอยู่นะฮะเคยใช้อยู่เคยซื้อมาใช้ ล็อกความเร็วอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี rim mode ด้วยนะฮะ rim mode ก็คือล็อกคันเร่งไม่ให้เหยียบเกินนะครับ สมมุติเราล็อกไว้100เนี่ยเราเหยียบเท่าไหร่ก็ได้101นะเขาเรียก rim mode นะ นี่นะครับ onboard ขึ้นอยู่ 16.2 กิโลลิตรไหลๆยาวๆเลยนะฮะ อันนี้กลับมาถึงร้านแล้วนะครับ โอเคอันนี้ก็คลิปนี้ก็ยาวเลยนะฮะพามาวิ่งรถวนหนึ่งรอบเลยจริงๆอยากจะมีคลิปนี้ตั้งนานแล้ว แต่รถลูกค้าเราไม่ค่อยกล้าเอาไปไกลนะฮะแค่วนสัก2 โลอะไรเงี้ยกลับแล้วเพราะว่าเรากลัวเรื่อง หินเหินอะไรมาโดนนี้นะฮะเราไม่กล้าพา ไปไกลนะ กลัวแบบหินจากรถปูนรถอะไรเงี้ยนะมันสะเก็ดบางทีมันนิดเดียวมันนะครับ ก็เลยวนๆแค่นี้แต่จริงๆผมอยากจะมีคลิปนี้ตั้งนานแล้วคือ ขับไปไกลประมาณนี้นะ เดี๋ยววันหลังก็เอา คลิปมาให้ดูอีกนะครับแบบจูนแล้วเดินทางไกลอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะวันนี้ก็ จบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะฮะอันนี้ยาวนะครับอันนี้ดูกันยาวๆเลยนะครับหนึ่งรอบไม่มีไฟโชว์ไม่มีอะไรนะฮะ ก็ จบงานนะครับ จริงๆอะรถน่ะมันต้องวิ่งแบบนี้หนึ่งรอบก่อนนะแล้วค่อยส่งงานจริงๆอะแต่ก่อนสมัยก่อนที่บ้านผมทำรถเนี่ย ก็ใช้วิธีนี้ต้องวิ่งหนึ่งรอบก่อน เพื่อที่เก็บรายละเอียดดูว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ
มึงทำแดกนะจานไอ้เหี้ย